สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับผม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะวันที่สาม สามกันยาหกหก หรือ three three September two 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 โอ้ยสังกฤษกับว่าได้ แถวนี้วัยรุ่น ผ่านตะเวนมันขึ้นรับฟ้าเนาะ ตะเวนขึ้นรับฟ้าคือมือใหม่วันใหม่ ผมก็ใส่ชุดใหม่ เสื้อกับเสื้อแบบ ผู้สาวซื้อให้เนาะรุ่นด็อก แต่ว่าในเบิ้งกางเกงกับผู้สาวซื้อให้แบบเสื้อขาดนี่แหละเป็นผู้ชายแบบริมทางห่างถนนเบิ้ง
เขาบ่วินหรอวะใส่
กางเกงกับขาดฮะ
ใส่กล้องยังเปิดกล้องเลย
นี่เด้กล้องอ่ะ
เขาบ่วินหรอวะถ่ายไปถ่ายมา
บเวียนมันต้องถ่ายแบบนี้แบบสไตล์วัยรุ่นหน่อย ครับผมกะ มาโดยความบังเอิญเนาะ แบบว่าอ้ายผู้นี้ก็เคย ผมเคยอยู่เคยอุปถากเพิ่นเคยนวดหลังให้เพิ่นให้น้ำมันไผเพิ่นไปนวดบ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่เบิดเลี้ยง
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ ช่วงตีสี่เพิ่นผมสิไปหาอ้ายเพิ่นบอกมาอ้ายมาเฮามานั่งเว้ากันเรื่องธรรมะเพิ่นก็เป็นคนมัก ธรรมะธรรมะ ตอนนี้เพิ่นก็ เป็นคนดังเด้อตอนนี้เพิ่นดังเนี่ยดังไฟเองเนี่ย อ่ะสวัสดีครับอ้ายเจ้าชื่อหยัง
อ้าว สวัสดีครับ ผมชื่อชัยครับ
วิชัยมากมูล
เนาะชื่อชื่อจริงอะชื่อวิชัยมากมูล
อ่าผมจำได้เพราะผมจะจำเพื่อนผมที่เป็นแฟนเพจแล้วก็เพื่อนส่วนตัวซึ่งผมจะเอาใจใส่นะครับ หมายความว่าผมจะจดจำได้ทุก จำได้ว่าเคยเจอกันครั้งแรกที่ไหน อย่าง พี่วิชัยเนี่ย
สามขอรุ่นหนึ่ง
เออสามขอรุ่นหนึ่ง
สามขอรุ่นหนึ่งเนาะ
เนี่ยผมเป็นคนดังผมก็ชอบอยู่กับควัน เนี่ยเป็นคนติดติดควัน
หนีไม่พ้นงานฐานเนาะ
อ่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการเผาถ่าน การดูดเนื้อแฮ่ไม่ใช่ <laughs> การการเขาเรียกควันหลงควันหลง ก็พี่วิชัยแกก็ เอ่อเป็น creator ดิจิตอลใช่ไหมพี่ ทำด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับกำลังกำลังทำ
อ่า กำลังทำอันนี้คือผม ก็ ทำให้แกเลยหมายความว่าผ่านสื่อผมนี่แหละครับ ช่องบักเสี่ยวมี่ทั้ง YouTube ทั้งเพจ Facebook ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ Facebook ส่วนตัวผมแชร์ด้วยแล้วก็แท็กพี่วิชัยด้วยเพราะว่าแกเป็นเพื่อนในเฟซผม ใช่ไหมครับพี่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เนาะ
หิว หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
เซเว่นไม่ใช่
<laughs>
เซเว่นนั้นก็มีแต่ว่าคือตัวเนี้ย ด้วยปัจจัยที่หลวงพี่สนับสนุนมาสองร้อยบาทกับเพื่อนอ้ออีกห้าร้อยบาท เกลี้ยงตับครับผมเพราะว่าอะไรน้ำมันมันแพงโพด ผมขับรถขี่
น้ำมันคนหรือน้ำมันรถ
บริกินบริกินผมไม่ได้ดื่ม
ว่า ว่า
เขาพรรษาเออ
เฮ้ยเว้ย
เอา เนี่ย เหมือนเขารู้นะครับว่าผมเป็นมิตรกับเขาไม่ให้มิจฉาชีพเขาจะรู้
หมาตัวนี้มันโง่
เห็นไหม
เห็นบ่มันต้องเริ่มจากบักโยงบ่หมาตัวนี้มันเป็น
ถ้าบ่ผ่านโปรบ่นี่บ่ผ่านเซ็นเซอร์บักบักย่องบักขาวนี่
มันเป็นอันนั้นมันเป็นไอ้นั่นของเอื้อย
อ๋อมันกัดบ่
เป็นไอ้บริการด
มันประกาศดอก
เนี่ยเขาจะรู้นะครับเพราะว่าผมไปสัมผัสกับหมามาทุกวัด
เฮ้ย
ฮะ
สัมผัสแบบไหนวะเนี่ย
บอแมนเจ้าอย่าคิดลึก หมายความว่าผมเอาข้าว เอาปลาไปให้หมาโดยที่ไม่ได้ออกสื่อแล้วก็เขาจะเขาจะจำกลิ่นได้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมาแบบมิตรนี่หว่าไม่ใช่มิจฉาชีพ
ผมจะดม
นะเขาจะรู้เออ เพราะผมมีกลิ่นกลิ่นสาบของหมา ซึ่งส่วนใครกินหมา เดินผ่านมันก็จะเห่านะ เพราะอะไรเพราะมันได้กลิ่นสาบตัวเอง นั่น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  เล่นกับหมาหมาเลียปากนี่แหละ ยายอะ ไอ้ขาว ไหนคุยกับคนดูดิงางาไอ้นี่มันท่าจะบ้าเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตัวเองหน้ากล้องเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันคือโยงเนี่ย
โอ้โยงเหรอ ครับผมกะ ผู้ใดผ่านมาเส้นแถว ของไอ้เขาสามสิบเด้อไอ้วิมุลเราสิอยู่หม่อง บ้านของทรัพย์หมู่แปดตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว ก็ อยู่ห่างจากปั๊มปตทหรือว่าวัดเกษตรเขาฉกรรจ์จากกิโลครับ
สิบกิโล
สิบกิโล ก็
มาตามป้ายเลย
มาตามป้ายเลย
พุทธพุทธรักษาเนี่ยมาตามป้าย
ป้ายเลยหรือป้ายสระแก้ว
อืม <laughs> ไปไปสระแก้ว
อ๋อครับจริงๆผมกับมีงานอยู่ร้อยเอ็ดอีกเด้อ เอ่อกัจันจัดการไม่นะครับผมเพราะว่า ติดต่อกับ เอ่อ เขาเพื่อนเรียบร้อยแล้วฮะ เขาก็สนับสนุนมาหาร้อยบาทก็ต้องไปเฮ็ดงานใส่เหนียว ผู้ใดอยากสนับสนุนผมก็ ทักมาใน inbox นะครับผมสิบ่ถิ่มเร็วที่ไว้ เพราะว่า ปีที่แล้วผมเคยใส่วิธีนี่แหละ ในการ
เบิดแล้วมันบ่วิธีนี่
เบิดแล้วครับเขาเขาหุบไตเบิดแล้ว
เอาไม่มันบ่
ปีที่แล้วกับอีหลีกับผมเฮ็ดบุญอีหลีครับแต่ว่าเฮ็ดบุญกับ <laughs> ครับผม ก็ เอานั่นแหละครับผม ตามนั้นเนาะไอ้กะ เอามีอะไรจะพูดถึงแฟนเพจผมแล้วก็ เพื่อนที่อยู่ใน Facebook เพราะเดี๋ยวผมมีนัดกับพี่ชัยชนะอีก ซึ่งแกก็จะเลี้ยงข้าวแต่แก แกบอกว่าแกไม่มีตังค์อ่ะ เอาฝากร้านครับผม
อ่า จังไดล่ะ
ว่าวรถเนี่ยมันอยู่กล้องหน้า
เว้าเว้าเว้าบ่ค่อยเก่งดอกแต่กำลังหัดเฮ็ดหัดหยังเลยอ่ะ
อ๋อ
เนื่องจากว่าร่างกายเนาะสุขภาพ ไปงานลุยงานหยังไอ้ตามแนววนเกษตรน่ะมันก็บ่ไหวดอกปวดหลัง ก็เลยผันตัวเองมาเฮ็ดพวก ไอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อืม
เนาะเฮ็ดอยู่ในหน้าหมู่บ้านเจ้าของนี่แหละ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือผมขี่ม้าผมบ่ฮู้นะผมบ่ฮู้มาก่อนนะว่าบ่นิวเนี่ย
อืม
กับผมกับมาตามจินตนาการผมเนาะ แบบว่าเขาเอิ่นว่าคนที่ศีลเสมอกันผมบอกแล้วว่าศีลเสมอกันมันจะ แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่ว่าเราจะได้มาเจอกันเนี้ยเราจะได้มาเป็นเพื่อนกัน เราจะได้มามิตรกัน มาผูกเสี่ยวกันมาเป็นมิจฉาชีพแฮ่ไม่ใช่ผมไม่ใช่มิจฉาชีพผมคือมิตรแท้ แต่ก็ต้องใช้กลอุบายในการ บอกว่าเอ้ยผมขอแอดตังก่อนเพราะต้นทุนชีวิตผมคือติดหนี้อีกประมาณเป็นล้านจริงๆอย่างที่ผมบอกฮะติดหนี้อะไรติดหนี้กยศติดหนี้การพนัน เอ่อไม่จะเป็นไฮโล <coughs> ไฮโลที่อยู่ในบ่อนเมื่อก่อน กับไอ้ บาคาลอกบาคาร่าไอ้อะไรทั้งหลายที่มันยัง โม อะไรอะ มอมเมาเยาวชนมอมเมาหนุ่มสาวโรงงานที่แบบ ตอดทีละร้อยทีละร้อยร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ ผมก็ขอเอาดีทางด้านแบบหวยกับลอตเตอรี่แล้วกันครั้งหนึ่งในชีวิต <coughs> อยากเป็นผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า หรือเลขท้ายสามตัวสองตัว ก็ได้ซึ่ง <coughs> ซึ่งผมก็ไปมูไปขอพรมาหลายที่เนาะแต่ที่ก็ให้เลขมา แล้วมันก็แม่นจริงๆนะฮะแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อโอ้ยเสียดายมากเลยหนึ่งเก้า ทุกงวดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นขอท่านท้าวเวสสุวรรณหรือขอ เนี่ยมัน แล้วผมโคตรเสียดายเลยแบบโอ้ยดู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  เขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบัง นะครับ โอเคผมรู้ว่าพิกัดพี่อยู่ตรงนี้ เราก็มี คอนแทคสื่อสารกันเนาะมีอะไรติดต่อกันทางเฟซนะครับพี่วิชัย
ครับ
ครับอันนี้คือไม่มีการเตรียมไม่มีการอะไร
ครับผม
ปกติ
ด้นสดด้นสด
ด้นสดปกติเอ่อเวลาไปเยี่ยมบ้านดาราเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวจะมาแบบไม่ให้รู้ตัวนะฮะ รู้ตัวบ้าอะไรเขาติดไวเลสเรียบร้อยแต่นี่คือสดเลยฮะผมขี่มาแบบ
มาพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ป้าแบบด้วยด้วยการบังเอิญแบบหรือแม้กระทั่งเพื่อนกันที่เจอในกรุงเทพเงี้ยคนอีสานกันเฮ้ยบักเซียวขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยผมว่าอายนะ บางคนเนี่ยเอ้ย อี ยิ่ง ยิ่งอาชีพที่ว่าผมผมเจอมานะแล้วแบบ เออเป็นคนอีสานแต่ว่ากระแดะ ทันท่ามาว่าไทย เพราะอะไรอยู่ในหน้าที่ โอ้ยสำเนียงเจ้าเว้าอีสานแต่ว่าเจ้าเว้าภาษากลางมันกัลิ้นมันกะหันบ่ทันมันกะนี่ผมฮู้ไปยังผมสิบ่ฮู้ เพราะอะไรครับ เพราะเขาคือคนอีสานแต่ว่าเขากระแดะ เนี่ยผมเป็นคนไม่กระแดะเขาจะคนตรงๆพูดตรงๆเขาจะพูดกันอย่างนี้แหละ ฝากด้วยครับพี่น้องอีสานที่เฮ็ดงานกรุงทั้งหลาย อย่า เจ้าอย่าปิดบังความเป็นอีสานเพราะว่า โหนกเบ้าหน้า